โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ แล้วก็มาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ มาสำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็มีพี่ๆหลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่า แนะนำวิธีหาเพชรหน่อยครับผมนะ ก็ ด้วยตัวผมเป็นสายฟรีอยู่แล้วเนาะ ก็คือเก็บเพชรเปิดอย่างเดียวเลย หลายๆคลิปที่ผมลงไปก็ ส่วนใหญ่ก็ ใช้เพชรเปิดล้วนๆเลยนะครับนะ ทีนี้ก็มีพี่ๆหลายๆท่านคอมเมนต์มาว่า แนะนำวิธีหาเพชรหน่อย หาเพชรตรงไหนได้บ้าง อย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะ มาเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ พาไปหาเพชรเลยว่ามีตรงไหนบ้างแบบละเอียดเลยละกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ มาอันดับแรกนะครับนะ เพชรมีตรงไหนบ้าง เออ เราจะมาดูเลยอันดับแรกเลยครับผมนะ ภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับ ภารกิจประจำวันครับผมก็คือตรงนี้ฮะ ภารกิจประจำวันตรงนี้เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับนะ แนะนำให้ทำให้เสร็จทุกอันนะครับ ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่ห้าเป็นดูโฆษณาครับผมนะ ก็มีอยู่ห้าช้อยให้ทำนั่นเองนะ เออ มีอยู่ห้าช้อย ก็เดี๋ยวจะมานับให้ดูเลยว่า จากตรงนี้เราจะได้กี่เพชรนั่นเองนะครับนะ ก็คือรีเซ็ตทุกวันครับผมนะ รีทุกวัน ก็อันดับแรกนะครับผมนะ ตรงหัวข้อแรก อ่า challenge อะไรเนี่ย Trick or Treat เหรอ เออ ก็คือเล่น Challenge Trick or Treat ได้ ห้าสิบละกัน อันที่สองเป็นแมตช์บันทึกเหตุการณ์ไอคอน ก็คือไปเล่นในอ่า Challenge บันทึกเหตุการณ์ไอคอนได้อีก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย แล้ว อันที่สามชนะครั้งแรกครับ เล่นกับ rank ครับ คู่แข่งดิวิชั่น ไม่ว่าจะเป็น วี เอส Head to Head หรือว่าโหมดผู้จัดการเล่นได้หมดเลย ขอแค่เราชนะหนึ่งแมตช์นะครับ ได้ เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ฮะ แต่ว่าก็เล่นเล่นไปนั่นแหละฮะ ทำให้เสร็จทุกอัน ยอดกองกลางก็แอสซิสต์สี่ลูกในโหมดใดก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ครับผมนะ อันที่ได้ก็จะมีดูโฆษณาครับผมหนึ่งครั้งนะ ก็คือ อ่ากดเข้าไปดูตรงนี้เลย ได้อีกห้าสิบ ใน แป้นภารกิจตรงนี้ได้แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมนะ ส่วนมาดูอีกขยับมาอีกด้านข้างครับผมนะ เป็นรางวัลประจำวันนั่นเองนะครับ ก็คือจากตรงนี้ฮะ ใช้สี่สิบแต้มได้หกสิบเพชร แล้วก็หกสิบแต้มได้หนึ่งร้อยเพชร อันสุดท้ายหนึ่งร้อยแต้มได้สองร้อยเพชรนั่นเองนะครับนะ ก็คือ เราทำภารกิจตรงนี้แหละ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราทำฝั่งซ้ายให้เสร็จทุกอันครับผมนะความคืบหน้าฝั่งขวามันก็จะเสร็จหมดนะครับ ก็จะได้รวมๆจากตรงนี้ ฝั่งซ้ายหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมนะและก็ตรงนี้บวกอีกหกสิบเป็นสองร้อยสิบแล้วก็มาบวกอีกหนึ่งร้อย เป็นอ่าสามร้อยสิบบวกอีกสองร้อยเป็นห้าร้อยสิบนั่นเองนะครับนะก็คือเราจะได้ห้าร้อยสิบและตรงนี้ครับในทุกๆทุกๆวันเลย ทุกๆวันเราจะได้ห้าร้อยสิบนะครับและก็อันข้างล่างครับรายสัปดาห์นะฮะรางวัลรายสัปดาห์ ตรงนี้อ่าเราจะสามารถรับได้ตั้งแต่วันแรกเลยแหละ ที่รีอ่าที่ภารกิจรีมา รีของสัปดาห์นะ รีของสัปดาห์ฝั่งเนี้ยครับก็คือเราจะได้เลยวันแรกหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มครับผมนะได้บวกมาอีกสองร้อย แต่สองร้อยตรงเนี้ยก็คือเราจะไม่ได้ทุกวันก็คือทุกๆเจ็ดวันเราจะได้สองร้อยนะครับ ก็รวมๆกันในภารกิจประจำวันเราจะได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเพชรนั่นเองนะครับนะ ก็ ตัดสองร้อยออกในทุกๆวันก็จะเหลืออยู่ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบเพชรเนี่ยตายตัวแน่นอนครับได้ทุกวันฮะขอแค่ทำภารกิจให้เสร็จ นั่นเองผมเชื่อว่าทุกคนทำเสร็จแน่นอนนะครับนะภารกิจตรงนี้ง่ายๆเกี่ยวกับกิจกรรม ในตัวเกมเกี่ยวกับภารกิจในตัวเกม ทุกวันนี้ กิจกรรมก็คือ Trick or Treat บันทึกเหตุการณ์ไอคอนหรือว่ากิจกรรมต่างๆนี่แหละก็คือผมเชื่อว่าหลายๆคนทำได้แน่นอนนะครับโอเค ตรงนี้ได้ไปแล้วรวมๆก็เจ็ดร้อยสิบเพชรนะฮะตรงนี้ ไปดูอันที่สองกันครับที่เราจะหาเพชรได้นะฮะก็คือ ในร้านค้านั่นเองนะครับนะในร้านค้าก็ตัวนี้ย้ำเลยว่าได้ทุกวันเหมือนกันนะครับ เข้ามาที่ร้านค้าแล้วก็มาดูวิดีโอครับตรงอัญมณีนะฮะ เข้ามาร้านค้าแล้วก็มาจิ้มแต้ม เอฟ ซี และอัญมณีนะครับตัวนี้ได้ทุกวันเหมือนกันนะครับก็ดูวิดีโอตรงนี้ครับผมได้อีกหนึ่งร้อยครับเป็นแปดร้อยแล้วตัวนี้ได้ทุกวันแน่นอนครับ เป็นแปดร้อยแล้วนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ได้ทุกวันเหมือนกันนะครับได้ทุกวันเหมือนกันอันนี้ ก็คือตรงโหมด challenge นั่นเองนะครับโหมด challenge ก็คือเล่นได้ทุกวันเลย ตรงนี้นั่นเองนะครับได้อีกหนึ่งร้อยนะตรงนี้นะได้ทุกวันครับเป็นอ่าเก้าร้อยแล้วใช่ไหมเก้าร้อยสิบแล้วเออ เก้าร้อยสิบตรงนี้คือได้ทุกวันนะที่ผมแนะนำเนี่ยได้ทุกวันแน่นอนครับผมนะ ตายตัวแน่นอนครับอ่า ทีนี้ก็ เพชรก็จะมีในอ่า <coughs> challenge ต่างๆ ในกิจกรรมต่างๆ นั่นแหละ เพชรมีในกิจกรรมต่างๆ แต่ว่า เราจะไม่ได้ทุกวันและทีเนี้ยเราจะไม่ได้ทุกวัน แต่ว่ามีหยิบย่อยให้ครับผมนะ มีหยิบย่อยให้ยกตัวอย่างครับ กิจกรรมแรกครับผมนะ เป็น Trick or Treat นะ ที่เราจะหาเพชรได้นั่นเองนะครับ แต่ ย้ำว่าไม่ได้ทุกวันนะครับ ก็คืออ่า อย่างสมมุติสัปดาห์แรกครับ เป็นลานสนามนะ ตรงนี้นะครับนะ ลานสนามผมยกตัวอย่างเลยในกิจกรรม Trick or Treat นะ ตัวนี้ผมเปิดทุกอันเลย ถ้าถ้ามันมีเพชรเหมือนเดิมก็ได้เยอะครับผมนะ มีเพชร มีเพชรหลาย ๆ อันเลย ตัวนี้ผมก็เจาะเอาเฉพาะตัวที่มันมีเพชรนะ ยกตัวอย่างครับ สัปดาห์อ่านี้เป็นสัปดาห์ที่สามเนาะของกิจกรรม Trick or Treat นะ ก็คือชั้น สอง นั่นเองนะครับ ชั้น สอง ตรงนี้ผมเพิ่งเดินมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า ช่องนี่แหละ ก็จะมีเพชรให้แล้ว <coughs> เนี่ยตรงนี้ได้อีก ห้าสิบ ครับผมนะ ตัวนี้คือหยิบย่อยนะครับนะ เราจะหาเพชรได้จากตรงนี้ด้วยในกิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับ มีเพชรให้มีเยอะบอกเลย เนี่ยตรงนี้ห้าสิบ ห้าร้อยดีไม่ไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าร้อย นะครับ ก็เราสามารถมาเก็บได้จากตรงนี้ด้วย แต่เน้นย้ำว่าไม่ได้ทุกวันนั่นเองนะครับเนาะ ก็คืออ่า กิจกรรมตรงเนี้ย ปลดล็อกชั้นต่างๆเนี่ยชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม ใช้ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองนะครับ จึงจะรีไป ก็ถ้าเราเล่นก็ปลดไปเรื่อยๆ ก็จะมีให้บ้างทีละ ห้าสิบ เพชร หรือว่าปลดล็อกถูกอันที่ได้เยอะก็จะได้ ห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีให้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทุกวันนะครับ เพชรหาได้จากตรงนี้ด้วย และก็ในโลกลับก็น่าจะมี แต่ว่าผมยัง เดินหาไอ้เขาวงกตไม่เจอ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีเหมือนกัน มีมาเชด้วย คิดว่ามีมาเชด้วย แล้วก็มีเพชรด้วยแน่นอน ไม่ต่ำกว่า สามสี่ร้อย แน่นอนเพชรตรงนี้นะครับ หาได้ แต่ว่าไม่ได้ทุกวัน เออ โอเค กิจกรรมนี้ผ่านไป กิจกรรม Trick or Treat ก็มีเพชรเหมือนกัน อีกกิจกรรมหนึ่งหลักๆ มีเพชรให้เหมือนกันในบันทึกเหตุการณ์ไอคอนครับผมนะ ตัวนี้ก็ไม่มีให้ทุกวันเหมือนกัน น่าจะเอาแบบตายตัวเลยมีให้แน่นอนทุกๆ หนึ่งสัปดาห์ ก็คือทุกๆ เจ็ด วัน จะมี นักเตะไอคอนโผล่ออกมาทีละตัว สองตัวนะ ก็คือในแฟ้มนักเตะต่างๆ มีเพชรให้ด้วย แล้วก็มีมาเชให้ด้วยครับ ยกตัวอย่างแฟ้มที่ ห้า เป็น นักเตะ มาร์คตูอิดี้นะ ตัวนี้เลยมาร์คตูอิดี้นะครับเนี่ย มีมาร์คตูอิดี้ให้ครับผมนะ ก็คือมีเพชรให้ด้วยแหละในนี้นะครับ มีเพชรให้ด้วย น่าจะอยู่ หน้าที่สองหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่หน้าที่สองนี่ครับ ใช่ มีเพชรให้ด้วยฮะ ตัวนี้ผมเตะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารับให้ดู ตรงนี้ก็ได้อีกห้าร้อยครับผมนะ ในนักเตะไอคอนแต่ละตัว น่าจะมีเพชรมาให้เราเก็บด้วย ก็คือตรงนี้ครับผมนะ มาร์คตูอีดี้มี แต่ว่าผมดูแล้วตรงนี้ไม่มี แฟ้มหมายเลขสี่ไม่มี ของโดโนวานไม่มีเพชรนะ ไม่มีเพชร มีแต่มาร์เช โดโนวานไม่มีเพชรนี่ มาร์เชผมรับไปเรียบร้อย แล้วก็อีกแฟ้มหนึ่งที่ผมยังไม่ได้รับก็คือของกาก้าครับผมนะ ในกาก้าก็มีเพชรเหมือนกันนะครับ หน้าที่สอง เออ ตรงนี้ได้อีกห้าร้อยครับผมนะ สายฟรีผมว่าได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมพวกนี้อ่ะ ก็คือรีเซ็ตทุกๆเจ็ดวันเนี่ย มัน มันถึงจะปลดล็อกกิจกรรมให้ หรือว่าปลดล็อกนักเตะ แล้วก็พวกพวงพวกเพชรมันก็จะมาแจกใน อ่า สัปดาห์ต่อสัปดาห์ไปเรื่อยๆนะกัน อยู่ที่ว่าจะแจกเยอะแจกน้อยนะครับ อยู่ที่ตัวเกมด้วยเนาะ แต่หลักๆตายตัวแล้วเราได้แน่นอนในภารกิจประจำวัน แล้วก็ใน challenge แล้วก็ในร้านค้าดูวิดีโอนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นี่แหละ เออ ก็ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และก็มีแฟ้มคอลเลกชันตรงนี้ เราสามารถลุ้นได้ ตรงนี้ทีละ ห้าร้อย ห้าร้อย มีมาร์เช มีนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบเก้า แต่ว่าเราจะเน้นมาที่เพชร ตรงนี้ก็หาเพชรได้เหมือนกัน อยู่ที่ดวงแล้วกันว่าจะได้ไหม ส่วนผมเปิดมา โอ้ น่าจะเปิดมาประมาณ เจ็ดแปด รอบแล้ว รู้สึกว่าได้เพชรประมาณรอบสองรอบนี่แหละ ไม่ใช่รอบละห้าร้อยนะ รอบละหนึ่งร้อย <laughs> ตรงนี้รู้สึกว่าออกยาก แต่ว่าหาเพชรได้จากตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค อันที่สามก็คือในกิจกรรมต่างๆนั่นแหละ อาจจะมีให้ ตรงนี้ก็อาจจะมี แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมายังไง มันมาสัปดาห์ละครั้งหรือเปล่าของพรีเมียร์ลีกนะ ไม่ใช่ลาลิก้านะครับ ตัวนี้ลาลิก้าเป็นเก็บแต้มเฉยๆ ตัวที่ให้เราเล่นน่ะจะเป็นของพรีเมียร์ลีก เอ่อ พรีเมียร์ลีก จะได้เพชรตรง ตรงนี้อ่ะ ถ้าพรีเมียร์ลีกมา แมตช์พรีเมียร์ลีกมา จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่รอดูแล้วกัน ว่ามันจะปลดล็อกมาให้วันไหน มันจะเพิ่มมาให้วันไหนนะกัน โอเค บันทึกเหตุการณ์ไอคอนผ่านไป ในกิจกรรมเก่าๆก็อาจจะมีลองลองเข้าไปดูได้ หลักๆเนาะ วันแห่งความตาย วันแห่งความตายแรกๆก็มีเหมือนกัน แรกๆก็มี เออ ตรงนี้ก็มีครับผมนะ วันแห่งความตายอีกสองวันเราจะได้ หนึ่งพัน เพชรนะ จากตรงนี้นะครับ เพชรตรงนี้ก็หาได้เนาะ เพชรตรงนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ในกิจกรรมวันแห่งความตายนะ ก็คือรับแพ็คฟรีวันแห่งความตาย สิบ แพ็ค เราถึงจะได้เพชร หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ แพ็คฟรีจาก อ่า ตรงนี้คืออะไร ก็คือในร้านค้านั่นเองนะครับ เป็นอ่าที่ให้เราไปรับฟรีนั่นแหละในแพ็ค กิจกรรมของวันแห่งความตายเนาะ โอเค ตรงนี้ก็มีเพชรให้เหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน อีกสองวันก็ได้แล้ว ก็ประมาณนี้แหละ ผมว่านะเพชรหาได้จากตรงนี้แหละหลักๆ หลักๆเลยก็จะอยู่ในภารกิจประจำวันนะ ตรงนี้ ภารกิจเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูภารกิจประจำวันก็จะได้เพชรแน่นอนตายตัวเลยประมาณ ไม่รวมอีกสองร้อยนะ ได้แน่นอนนะครับ ผมว่าตรงนี้ทำง่ายแล้วก็ได้เพชรทุกวัน สามารถเก็บเพชรเอาไปเปิดได้ เออ ผมลืมอีกหนึ่งที่ฮะ อีกหนึ่งที่เลย เดี๋ยวผมขอรับนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งที่ แต่ตัวนี้ก็ได้เยอะ แต่ว่าก็เจ็ดวันรีครั้งหนึ่งเหมือนกัน ทุกๆเจ็ดวันเหมือนกันตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ทุกๆเจ็ดวันนี่ฮะ เราก็จะได้เพชรแบบนี้เลย เนี่ย สามพันหกร้อยแล้ว แป๊บเดียวครับผมนะ เพชรรู้สึกหาง่าย นี่ถ้าเลื่อนเลเวลก็จะได้เพชรอีก เออ เอาดิ ถ้าเลื่อนเลเวลก็จะได้เพชรทุกๆเลเวล อ่า ทุกๆหนึ่งเลเวลจะได้สองร้อยเพชร นี่ฮะ ทุกๆหนึ่งเลเวลจะได้สองร้อยเพชร แต่ว่าก็ต้องขยันเล่นหน่อย เล่น rank เล่น อ่า challenge เล่น อ่า กิจกรรมต่างๆ ให้เสร็จทุกอันยิ่งดีครับ เพื่อที่จะเก็บ อี เอ็กซ์ พี เก็บ อี เอ็กซ์ พี เลื่อนเลเวล เพื่อที่จะได้เพชรด้วยเนาะ สำหรับสายฟรีสายฟาสสายพาร์ทก็เอาใจช่วยแล้วกันครับ มาอีกหนึ่งที่สุดท้ายที่เราจะได้เพชร ตรงนี้รู้สึกว่าจะได้เยอะด้วย แต่ว่า เจ็ดวันจะได้ทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ใช้โทเค็นสากลเอาไปแลกนั่นเองนะครับ ก็คือตรงแลกเปลี่ยนนะครับ เข้ามาร้านค้า และก็เข้ามาตรงแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ จิ้มเข้ามาที่คู่แข่งในดิวิชั่นฮะ ก็คือตรงนี้เลยฮะ เราใช้ หนึ่งพัน โทเค็นสากลฮะ เพื่อที่จะได้รับ สองพันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับ ตรงนี้ได้เยอะครับผมนะ แต่ว่า เจ็ด วันรีทีหนึ่งฮะ เจ็ด วันได้ทีหนึ่ง ก็ระยะเวลา เจ็ด วันเราก็เก็บโทเค็นไปเรื่อยๆครับผมนะ โทเค็นก็รู้สึกว่าหาไม่ยากช่วงนี้เล่นในบันทึกเหตุการณ์ไอคอนครับ ได้เยอะเลย เออ นี่ตรงนี้ได้มาอีก ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรแล้วฮะ แป๊บเดียวครับผมนะ สำหรับใครที่อยากให้ผมแนะนำ วิธีการหาเพชรเนาะ รู้สึกว่าละเอียดแล้วนะ ละเอียดเลยแหละเนาะ เพราะว่าแทบจะทุกที่แล้วที่ เราไปหามาว่ามีตรงไหนบ้างเพชรนั่นเองนะครับ หลักๆตายตัวก็ในกิจกรรม ในในภารกิจรายสัปดาห์รายวันนั่นเองนะครับ และก็พาร์ทก็มีให้ฮะ พาร์ทก็มีให้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็น ใกล้จะจบกิจกรรมแล้วพาร์ทก็น่าจะเดินได้ แทบจะหมดเลยแหละแต่จริงๆเพชรในตรงนี้เริ่มจาก กิจกรรมเพิ่งเริ่มต้นและก็จนจบเลย ถ้าไม่เติมนะเราจะได้เพชรอยู่ที่ สองพัน เพชรนะครับตรงนี้นะเฉลี่ยมาให้แล้ว เราจะได้เพชรอยู่ที่ สองพัน เพชรแต่ถ้าเติมก็บวกไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเติมก็อาจจะได้เยอะไม่ใช่อาจได้เยอะกว่า สองพัน เพชรแน่นอน แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เติมนั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้แหละเพชรหาได้จากตรงไหนบ้าง หลักๆถ้าหนึ่งสัปดาห์วันพฤหัสน่ะกิจกรรมเหมือนจะรีเซ็ตรอบใหม่เข้ามา ตรงนั้นเพชรเขาก็อาจจะแจกตัวเกมก็อาจจะแจกเพชรไปด้วย เนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากเล่นภารกิจรายวันภารกิจรายสัปดาห์ให้เสร็จได้เพชรตายตัวแน่นอน ห้าร้อยสิบเพชรแล้วก็บวกอีกเจ็ดวันได้อีกสองร้อยเป็นเจ็ดร้อยแต่วันละห้าร้อยสิบเพชรนี่คือได้ตายตัวครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนะนำการหาเพชรว่าอยู่ตรงไหนบ้างสายฟรีเก็บเพชรไปเปิดแพ็ค ได้ดีขนาดไหนหรือว่าได้ตัวไหนดีๆก็เอามาโชว์เอามาขิงกันได้พี่ๆท่านที่คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าอยากให้ผมแนะนำ วิธีการทำอะไรหรือว่าแนะนำนักเตะตัวไหนก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมนะคอมเมนต์มาไว้เลยก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามรับชมแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะ